ไปกับพี่ตูนบอดี้สแลม แล้วก็ พี่ตูนก็ถามว่า นัท ครั้งนี้อยากจะได้เวลาเท่าไหร่ เขาจะพูดเสียงสุภาพสุภาพหน่อยครับพี่ตูน ผมก็บอกว่า sub 4 ครับพี่ผมอยากทำให้ได้อยู่ต่ำกว่า4ชั่วโมง พี่ตูนก็บอกว่าโอ้ ต่ำกว่า4ชั่วโมงเลยเหรอ มันยากมากเลยนะ แต่วิ่งเร็วอย่างนั้นก็น่าจะทำได้แหละ พี่ตูนผู้มองโลกในแง่ดีเสมอนะครับ ผมก็จึง plan ไว้ว่าผมจะวิ่งเกาะกลุ่ม pacer 4ชั่วโมงไป pacer คืออะไร pacer คือกลุ่มข้างหลังนะครับเห็นไหมครับที่เป็นลูกโป่งลูกโป่ง pacer ก็เหมือนผู้คุมเวลาในสนามวิ่งนะครับก็คือเขาจะมีลูกโป่งแบบ4ชั่วโมง4ชั่วโมงครึ่ง5ชั่วโมงแล้วแต่ว่ากันไป ถ้าเราอยากจะเข้าเส้นชัยที่4ชั่วโมง เราก็วิ่งตาม pacer 4ชั่วโมงไปเราอยากจะเข้าเส้นชัยที่5ชั่วโมงเราก็วิ่งตาม pacer 5ชั่วโมงไป แต่ถ้าเราแซงเข้าไปได้ก็แปลว่าเราจะใช้เวลาน้อยกว่าเขาเข้าเส้นชัยเร็วกว่าเขานั่นเองนะครับ วันนั้น ผมวิ่งเกาะกลุ่ม pacer 4ชั่วโมงไปก่อน สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เรายังมีแรงเหลือนี่หว่า ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งแซงกลุ่ม pacer 4ชั่วโมงไปแซงไปแซงไปแซงไปไกลเลยครับจนหันหลังกลับมาอีกที ก็ไม่เห็นเงาของพวกเขาสักคนแล้ว แล้วตอนนั้นคือผมรู้สึกดีใจมากผมพูดในใจ sub 4 เป็นของกูแล้วเว้ย <laughs> รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็วิ่งชิลมากครับชิลมากไปอีก2ชั่วโมงกว่าๆสักพักใหญ่ๆเลย จนมาถึงประมาณที่กิโลเมตรที่30กว่านิดๆผมหยุดดื่มน้ำที่จุดให้น้ำอันหนึ่ง แล้วสิ่งที่ผมไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผมหันหลังไปครับ แล้วผมก็เห็นอีลูกโป่งเนี่ย มันอยู่ไม่ไกลจากผมเลย ตอนนั้นคือตกใจมากว่าเฮ้ยเขาตามเราทันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แล้วตอนนั้นคือผมกลัวมากกลัวว่า เราจะทำ sub 4 ไม่ได้กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะวิ่งแซงเราผมก็เลยพยายามออกแรงวิ่งออกแรงวิ่งใหม่นะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือ ผมวิ่งช้าลงช้าลง แรงของผมมันค่อยๆหมดลงหมดลงเรื่อยๆจนในที่สุดมาถึงกิโลเมตรที่35นักวิ่ง pacer 4ชั่วโมงก็วิ่งขึ้นมาอยู่ระนาบเดียวกับผม ทุกคนอยู่ข้างๆนี้เลย ตูไม่ได้รู้สึกอบอุ่นเลยตอนนั้น นะฮะ เขาอยู่ข้างๆผม ผมพยายามจะวิ่งแซงเข้าไปใหม่ แต่ผมก็ทำไม่ได้ จนในที่สุดถึงกิโลเมตรที่37 pacer 4ชั่วโมงทุกคนวิ่งผ่านผมไปแซงผมไป ผมเห็นเขาวิ่งไกลออกไปไกลออกไป ตัวเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ เหมือนเป้าหมายของผมมันค่อยๆหายไปจากสายตาผม แล้วโมเมนต์นั้นนะครับ ผมดิ่งลงทันทีเลย ผมนึกไปถึงตอนที่บอกกับพี่ตูนว่า พี่ผมจะทำ sub 4 ให้ได้ ผมนึกไปถึงตอนที่ผมเข้าเส้นชัยแล้วเดี๋ยวต้องสารภาพกับทุกคนว่า ผมทำไม่ได้อะ ผม fail ผมคิดแค่นั้นผมรู้สึกโคตรอับอายในตัวเองเลยครับ กิโลเมตรที่37ผมหยุดเดิน แล้วผมก็เริ่มด่าตัวเองในใจผมด่าไอ้ห่วยไอ้ห่วยทำไมทำไม่ได้วะ ด่าลงไปด่าลงไปจน ทุกอย่างมันรู้สึกหนักลงหนักลงขยับขายากขึ้นยากขึ้นจนในที่สุดครับเหมือนจะถึงโมเมนต์ที่มันถึงจุดต่ำสุด อยู่ดีๆมันก็มีเสียงอีกเสียงแทรกเข้ามาในหัวผม บอกว่า เฮ้ย บ่นอะไรอยู่ sub 4 ไม่ได้แล้วไงอ่ะ ก็ยังอยากพิชิต full marathon อยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วเนี่ยเหลืออีกแค่5กิโลเอง5กิโลเนี่ยมันเป็นระยะทางที่เราวิ่งมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะแค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้ พอได้ยินเสียงนั้นครับ ผมก็เริ่มขยับขาเร็วขึ้นอีกนิดนึงทีละนิดทีละนิดแล้ว5กิโลเมตรสุดท้าย ผมไม่ได้นึกถึง sub 4ละ ผมคิดแค่ว่า ผมอยากจะวิ่งให้ดีที่สุดทำเวลาให้ดีที่สุดเท่าที่แรงของผมยังมีเท่าที่ยังจะทำได้ และสุดท้ายผมก็เข้าเส้นชัยที่4ชั่วโมง5นาที30วินาทีอย่างที่บอกนะครับ แล้วตอนนั้นนะครับ มันไม่มีความรู้สึกอับอายอะไรเหลือเลย มันมีแต่ความภูมิใจ ภูมิใจที่เราได้ทำสถิติใหม่ ได้วิ่งไกลที่สุดเท่าที่เราเคยวิ่งมาในชีวิตนี้ แล้วอีกอย่างอะไรรู้ไหมครับ พอผมไปบอกทุกคนว่าผมทำเวลาได้เท่านี้ ไม่มีใครเลยที่รู้สึกว่ามันน่าอาย ไม่มีใครเลยที่ดูถูกผม มีแต่คนบอกด้วยซ้ำว่าเฮ้ยนี่ดีมากเลยนะสำหรับมาราธอนครั้งแรก ไม่มีใครบอกว่ามันน่าอับอายเหมือนสิ่งที่ปีศาจ ในตัวผมเองบอกกับผมเลย กิโลเมตรที่37ทำให้ผมรู้ว่า ศัตรูปีศาจที่น่ากลัวที่สุด ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ คนเดียวที่ทำให้ผมอ่อนแอ คนเดียวที่ทำให้ผมเฟล คนเดียวที่ทำให้ผมเกือบหยุดวิ่ง ก็คือตัวผมเอง พลังลบที่น่ากลัวที่สุดมันมาจากตัวเราเองนั่นแหละครับ แต่กิโลเมตรที่37ก็ทำให้ผมรู้เหมือนกันว่า เราเองนั่นแหละ สามารถจัดการกับปีศาจตัวนั้นได้ เพียงแค่เราใช้พลังบวกที่มีอยู่ในตัวปรับ ความคิดให้เป็นความคิดบวกคิดถึงความเป็นไปได้ที่ยังเหลืออยู่แล้ววิ่งต่อไป เราเลือกได้ครับ ว่าเราจะฟังเสียงพลังลบ รู้สึกเฟลแล้วก็หยุดทุกอย่าง หรือเราจะฟังเสียงของพลังบวก แล้วก็วิ่งต่อไปเท่าที่เราจะวิ่งได้ ความฝันก็เหมือนกันครับหลังจากที่ผมเป็นแกรมมี่คิดเป็นแกรมมี่คิดหลังจากที่แกรมมี่คิดได้เป็นนักร้องแกรมมี่แล้วนะฮะทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายลงมันไม่ได้ง่ายขึ้นมันไม่ได้สบายเพราะว่ายิ่งไกลเรายิ่งเจออุปสรรคใหม่ ผมเจอกิโลเมตรที่37ในความฝันของผมเมื่อปี 2014 หลังจากที่ผมออกเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงามานะครับ ก็เป็นเวลา1ปีเต็มที่ผมไม่ได้ออกเพลงอะไรอีกเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะปีนั้นผมแต่งเพลง แต่งเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน แต่งเท่าไหร่ก็ถูกสั่งแก้ แก้แล้วแก้อีก แก้แล้วแก้อีกก็ไม่ผ่าน จากคนที่เคยแต่งอะไรก็ผ่าน อยู่ดีก็แต่งอะไรไม่ผ่านเลยนะครับ ผมก็รู้สึกว่า หรือว่าเรามาไกลได้แค่นี้แหละ หรือว่าเราตันละ ความสามารถเราหมดละ เราอยู่แค่นี้ จนผมท้อมาก จน เริ่มคิดหาทางอื่นแล้วว่าเราจะไปทำอย่างอื่นในชีวิตอะไรดี นะครับ แต่ก็โชคดีมากที่ในปีนั้น ผมยังมีพลังบวกอยู่ ผมได้รับพลังบวกจากทีมงาน Music Cream ที่ไม่ยอมโยนเพลงไปให้คนอื่นทำ เพราะเชื่อว่าณัฐทำได้ ผมได้พลังบวกจากทุกๆคน ที่คอยบอกว่า รอเพลงใหม่อยู่นะ ผมค่อยๆซึมซับพลังบวกตรงนี้ แล้วมันก็ทำให้ผมคิดได้ว่าจริงๆแล้วการแต่งเพลงใหม่ บางทีมันก็เหมือน ระยะทางวิ่งที่ไกลกว่าเดิมนั่นแหละ บางทีเราก็แค่ต้องออกแรงมากกว่าเดิม ใช้เวลานานกว่าเดิม แต่ถ้าเราวิ่งต่อไป ยังไงเราก็ถึงเส้นชัย ผมหลุดจากปีศาจตรงกิโลเมตรที่ 37 ในความฝันของผมนั้นมาได้ แล้วผมก็แต่งทำนองเพลงรักเธอคนเดียวออกมาสำเร็จในที่สุดนะครับ แล้วถ้าทุกคน search ชื่อณัฐ ศักดาทรใน YouTube นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะเห็น แล้วให้มันเรียงออกมาตาม ยอดวิว รักเธอคนเดียว 24 ล้านวิว เพลงที่ผมเกือบจะไม่ได้แต่ง เพลงที่ผมเกือบจะไม่มีแล้ว เกือบจะทิ้งความฝันไปแล้ว กลายเป็นเพลงที่ ยอดวิวสูงสุดของผม ประสบความสำเร็จที่สุดของผม ตั้งแต่ผมเป็นนักร้องมา 8 ปี กลายเป็นเส้นชัยใหม่ที่ไกลกว่าเดิมของผม นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทั้งในมาราธอนและในความฝัน ระบายพลังลบออกไป แล้วก็เติมพลังบวกเข้ามา ทำมันให้ชินครับ ทำมันจนเป็นธรรมชาติ แล้วเมื่อไหร่ที่มันเป็นธรรมชาติของคุณ คุณจะรู้ว่า ไม่มีเส้นชัยไหนหรอก ที่ไกลเกินไป วันนี้นะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ย ผมหวังแค่ว่า มันจะเป็นเนี่ย ก้อนพลังบวกเล็กๆนะครับ ให้กับทุกคน ได้ เก็บติดตัวไปนะครับ ไม่ว่าคุณกำลังจะวิ่งไปทางไหนในชีวิตของคุณนะครับ เมื่อไหร่ที่เหนื่อย เมื่อไหร่ที่ท้อ เมื่อไหร่ที่หมดแรง เมื่อไหร่ที่เจอกับปีศาจ หยิบก้อนพลังบวกนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เติมพลังให้กับตัวเองสักนิด แล้วก็วิ่งไปต่อครับ ไปจนกว่าจะถึงเส้นชัยของคุณ ขอบคุณครับ